ท่านของเฮากับไปยืนเข้าแถวรอสั่งเมนูอาหารค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านประธานและแม่พิงนั่นเองนะคะมีเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะมื้อนี้แม่พิงพามาเบิงร้าน A and W เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะท่านผู้ชมค่ะขายเกี่ยวกับหยังแน่อยากรู้บ่คะว่าร้าน A and W ในแคนาดานี้เป็นยังไงไปเบิ่งกันค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้หิมะกระตกปล่อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะอากาศกระติดลบประมาณสิบ สิบเอ็ดองศาค่ะอยู่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะและเฮากะสิเข้าไปในร้านแล้วค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้เนาะค่ะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ถ้าคอยบริการลูกค้านะคะแม่พิงก็เลือกโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะและท่านประธานของเฮาก็ไปยืนเข้าแถวรอสั่งเมนูอาหารค่ะท่านผู้ชมคะแต่ระหว่างที่รอสั่งอาหารอยู่นะคะรอท่านประธานรอคิวอยู่แม่พิงสิถือโอกาสถ่ายคลิปนะคะบรรยากาศภายในร้านให้เบิ่งนะคะว่าเป็นจังใดอีกนะคะท่านผู้ชมคะ แม่พิงสิพาไปเบิ่งโซนนี้ค่ะเป็นโซนเติมพวกน้ำโคกสไปแฟนตานะคะ นี่ค่ะตามนี้เลยเป็นเครื่องดื่มแล้วก็โซนล้างมือโซนเติมเครื่องปรุงนะคะพวกซอสมะเขือเทศพวกหลอดต่างๆทิชชู่แล้วก็เป็น ที่เก็บขยะนะคะเวลาอิ่มแล้วนะคะเราก็เอาขยะมาไว้ตรงนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ที่สำคัญนะคะก็คือต้องแยกขยะด้วยนะคะท่านผู้ชมคะขยะก็แบ่งเป็นสองแบบค่ะก็เป็นแบบขยะทั่วไปนะคะและก็ขยะที่เป็นรีไซเคิลนะคะท่านผู้ชมคะจะบอกว่าภายในร้านก็มีห้องน้ำนะคะท่านผู้ชมห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีค่ะเขาก็สิแยกเป็นห้องป๊าป๊าห้องมาม่าและห้อง
Okay.
family ค่ะท่านผู้ชมคะ เขียนคำบอกก็แยกประเภทนะคะป๊าป๊าก็คือห้องน้ำผู้ชายส่วนมาม่าก็คือห้องน้ำผู้หญิง และห้อง family ก็คือห้องน้ำร่วมค่ะท่านผู้ชมคะพอจบจากห้องน้ำแล้วนะคะเฮาก็แวะมาเบิงท่านประธานค่ะก็ยังยืนรอสั่งเมนูอาหารอยู่ค่ะท่านผู้ชมคะและแม่พิงกะสิถ่ายบรรยากาศภายนอกให้เบิงนะคะนี่ล่ะค่ะเต็มไปด้วยหิมะค่ะหิมะกระตกไปปล่อยนะคะตลอดทั้งวันนะคะท่านผู้ชมคะในระหว่างรอท่านประธานสั่งอาหารอยู่นะคะเดี๋ยวแม่พิงสิโซ่เป็นเมนูอาหารให้เบิ่งค่ะ เมนูก็สิมีเป็นพวกเบอร์เกอร์ค่ะสิสั่งเป็นแบบหนึ่งชิ้นหรือว่าสิสั่งเป็นแบบเซตก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สิมีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมสิสั่งได้เลยค่ะอยากกินอันใดก็สิอันนั้นบอกเขาได้เลยค่ะท่านผู้ชมมีทั้งเซตอาหารเช้าอาหารกลางวันนะคะเป็นพวกเซตของเด็กๆก็มีค่ะและก็พวกเครื่องดื่มนะคะสิเป็นรูทเบียร์ก็มีเป็นพวกชากาแฟช็อกโกแลตฮอตช็อกโกแลตโค้กสไปร์หรือว่าน้ำผลไม้ต่างๆก็มีค่ะ พอนั่งได้สักพักนะคะเมนูอาหารของเฮาก็มาแล้วค่ะเด็กๆก็มีชุดเมนูของเด็กๆนะคะและนี่ก็คือเมนูของท่านประธานและแม่พิงค์นั่นเองนะคะมีเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแล้วก็อะไรนี่เขาเรียกว่าหัวหอมทอดนะคะแล้วก็ เป็นโค้กหนึ่งแก้วสามารถที่จะเติมได้ตลอดนะคะท่านผู้ชมคะเป็น refill ค่ะตามภาพที่แม่พิงเคยถ่ายให้เบิ่งข้างต้นค่ะและก็ได้เวลาที่แม่พิงต้องขอตัวกินอาหารก่อนนะคะท่านผู้ชมคะและแม่พิงก็กินไปถ่ายไปเบิ่งให้เบิ่งนำล่ะค่ะท่านผู้ชมคะนี่น้องออนเส้นกำลังสิกินช็อกโกแลตนะคะแซ่บบ่คะลูกคะลูกบอกว่าแซ่บหลายค่ะถ้าได้ซื้ออาหารข้างนอกให้กินนี่แซ่บหลายค่ะแต่ถ้าเป็นฝีมือแม่นี่โอ้ยบอกว่าจังไดบ่อยากกินว่าซั่นเมื่อกินเสร็จก็เป็นหน้าที่ของแม่พิงค์ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็ต้องเก็บเองนะคะเด็กๆก็ออกไปด้านนอกร้านแล้วนะคะพอแม่พิงออกมายังพากันมาเล่นหิมะอยู่ค่ะท่านประธานกับเด็กๆค่ะเบิ่งค่ะเอาหิมะมาป่ากันนะคะท่านผู้ชมคะม่วนหลายค่ะถ้ามีหิมะเด็กน้อยมากหลายค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะท่านผู้ชมคะแม่พิงก็รีวิวร้าน A and W ในแคนาดาให้เบิ่งพอซ้ำนี้ถ้าผู้ใดมักก็ติดตามแม่พิงแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ